สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่เขาเบิ่งคลิปในมื้อนี้นะครับผมมื้อนี้ก็มากับน้องมอดครับ นี่แต่หลังคาผมไม่บ่คือกันนะคน สีเขียวกับสี มาเอาเผิงข้างหนึงครับผม ยางเอาพอนะครับ อยู่ต่ำๆกกอ่า อยู่กกหยังบ่ คือคือกกบักแต่วะ อยู่กกบักแต่หน่อยนะครับผมก็พากันเฮ็ดครบลงไปแล้ว เฮ็ดครบมาอันหนึงสิให้น้องมันคนขึ้นเอานะครับ ปีนี้บ่ทันเอาจากหั้งก็สิให้น้อง ลองเอาเบิ่งก่อน หั้งก็ หั้งบ่ใหญ่ครับแต่ว่าน้ำหวานทรงใหญ่ น้ำหวานนะครับทรงใหญ่ทรง ทรงอ้วนอยู่ทรงอวบๆอยู่ อู้อุปุเลยแหละครับน้ำหวานแต่ว่า หั้งน่าสิเป็นหั้งอ่อนตัวขาวนะครับแต่หั้งบ่เป็นตาเอาสิจงไว้แต่มาเอารอบสอง เดี๋ยวสิกลับกล้องให้เบิ่งหั้งครับผมบอกเลยว่าน้ำหวานนี่สุดยอด กกที่อยู่นะครับนี่นี่นี่ กกแต้ น้ำหวานนี่ป๊าดอุปุมาเครื่องหั้งเลยครับอ้วน แต่ว่า ด่างทรงอ่อนเพราะว่ามันหนาอยู่เนาะบ่รู้ว่าน้ำนี่ <laughs> แม่เกาะหลายหรือว่าน้ำหวานหลายเนาะครับเพราะว่า มันทรงใหญ่ เดี๋ยวเด้อสิ หามุมให้เบิ่งใหม่อีกก่อน อันนี้มุมใต้หั้ง อู้ย้อนแสงครับ บ่เห็นอิหยังเลย นะครับกกบ่สูงดอก โอเคครับผมเดี๋ยว ขึ้นไปข้างเทิงไปถ่ายให้เบิ่งใกล้ๆ อีกมุมหนึ่งครับ น้ำหวานอุ่มๆเลย อืมกล้องบ่ค่อยโฟกัส อยู่กิ่งน้อยครับแต่ว่าก็พอขึ้นได้อยู่ นะครับผมน้ำหวานแบบว่าไข่อุปุ กำลังเตรียมตัวครับสิใส่ชุด <laughs> ป้องกันอันตรายครับแต่ว่าน้ำหวานทรงใหญ่อยู่ คิดว่าต้อง มีแน่ๆ สามสี่ ขวดนะครับคันมันบ่หลอกตาเพราะว่าตัวมันหนา <laughs> กำลังเตรียมใส่ชุดแล้ว <laughs> ชุดอันนี้ซื้อมาก็ สี่ห้าร้อยนี่แหละครับ พอได้ป้องกันเจ้าของอยู่ หนุ่มเกาหลีสิเอาเผิ้ง <laughs> ชุด ชุดนี้ป้องกันได้อยู่เด้อครับผมถ้ามันบ่ตอดแรงอีหลีมันเจาะบ่เข้าดอก หนาแน่อยู่แต่ว่าก็ร้อน เอ้ารอลุ้นกันครับ เป็นกำลังใจให้น้องว่า สิได้จักแม่บ่มื้อนี้ <laughs> มันหมาน ที่รี่ลูกเดียวไป จวด ไปแล้วครับผม ผ่านมอดผ่านมอด ขึ้นห้องงานนี้ก่อนก็ได้ ทำให้แตกอ่ะ ค่อยๆไปนะ น้ำหวานอาจจะใหญ่อยู่ อู้เด็กก็ต้องก็อ่อนเดี๋ยววะ โยกเยกโยกเยกอยู่ฮะ ขาวจั๊วแล้วครับ <laughs> รอเบิ่งน้ำครับ โอ้ด่างขาวครับผม ต้องรอลุ้นหัวน้ำเป็นจั่งใด อวบๆบ่ ไปเลยไปเลยขึ้นไปเลย แม่งคือขาวแท้ เป็นตาเอาบ่ มันเป็นได้มีน้ำบ่ล่ะ ต้องปัดหัวน้ำเบิ่งแหน่ คือขาวแท้ ฮะ แม่งคือเป็นจั่งซั้น เป็นจั่งใดพอกลมบ่ น้ำหวานมันขาวโพดแท้มันอ่อนคัก มีบ่ ขาวเด้อครับข้างล่าง อุ้ยน้ำหวานมีอยู่ดอกจักกลมหนึ่งอยู่ โอ้ต้องเอานะครับผมมันอยู่โล่งคัก บ่ทันได้ฮอดสิบมื้อดอกแต่น้ำหวานใหญ่
โอเคครับ ขึ้นมาฮอดรังแล้วครับผม นี่ครับรัง ขาวครับผม มีหัวน้ำบ่ปิดตาครับผม ถือว่าใหญ่อยู่ครับผม แต่ว่าด่างนี่ ขาวเลยครับ อาจสิเอาแต่หัวน้ำแล้วก็ปล่อยมันไว้ครับผม เดี๋ยวตัดให้เบิ่งครับ โอ้ย ห่ามึงเอ้ย
โอ้เกสรบ่พี่
อ่า ก้อนแรกครับ
แดงมันงอ เราฟังเขาอีกหลายเรื่อง ถ้าถามกัน
เบิดไปพี่
เอาทำนั่นละโดนละ
อ่าเรียบร้อยครับ หนักอยู่พี่ <laughs> ไปปาดใส่เกสรมันนะมึง โอ้ โอเค โอ้ยด่างคือสิขาดแท้ โอ้ทางพี่ก็เหลือติ โอเคครับ อ่า ลงไปเบิ่งข้างล่างกันครับผม
เรียบร้อยแล้วครับผม <laughs> กำลังถอดชุดลงมาจากต้นไม้ ถือว่า ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายครับ ค่าน้ำตังกองโดนพด นี่นะครับได้แต่น้ำหวาน โอ้ย ประมาณ สองสามโลอยู่เนี่ย หั่งไหมครับ แต่ว่าน้ำหวานดี มันอยู่ติดหนทางนะครับผมบ่ตีก็บ่ได้บ่เอาก็บ่ได้ เดี๋ยวมันสิเสียดคนอื่นก่อนคนก็หาคือกัน อันนี้ก็เป็น เกสร สอนกับตัวอ่อน วันนี้พรานมอสจัดให้ครับ หั่งงามๆ แก้ววะ
แจ๋วครับ
เดี๋ยวหั่งหน้าสิให้เอาอีกครับพ่อ <laughs> โอเคครับผม คลิปหน้าเจอกันไหมฝากกดติดตามไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ